ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็มา EP ที่2 อันนี้จะเป็นหนังสือ ในรอบที่เป็น ในงานหนังสือนะคะ เพราะว่างานหนังสือมันเพิ่งเริ่มไปเมื่อวันที่ 17 เมษายน ซึ่ง เราได้ทำการสั่งวันแรกเลย คือแบบเที่ยงคืนปุ๊บก็คือนั่งสั่งหน้าเว็บเลยนะ แต่ไม่ได้สั่งหน้าเว็บไทยบุ๊กแฟร์นะทุกคน คือจะสั่งหน้าเว็บสำนักพิมพ์โดยตรงเลย คือวิบูลย์กิจสยามอินเตอร์รักพิมพ์อะไรอย่างนี้ อันนี้คือส่วนที่ได้มาในครึ่งแรกของในรอบงานหนังสือนะ คือเราแบ่ง EP แรกไปเป็นรอบก่อนงานหนังสือใช่ไหมอ่ะ อันนี้จะเป็นรอบ งานหนังสือ EP 2 เดี๋ยววันนี้ก็มาแกะกันเนาะ ก็อุปกรณ์คู่ใจของเรา ก็อาจจะได้ยินเสียงเบาหน่อยนะ เพราะว่าเราอัดตอนกลางคืน นะคะ ด้วยความที่ว่าอยากแกะ คือไออันเนี้ยของสยามอินเตอร์ อันนี้มาส่งได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่อันนี้จะเป็นของรักพิมพ์ เพิ่งมาส่งวันนี้แหละ คือวันที่ 19 ตอนบ่ายๆมาส่ง ก็เสียงอาจจะเบาหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะเร่งเสียงไว้ให้เผื่อทุกคนไม่ได้ยิน นี่นะคะทุกคน อันนี้เสียง SR เนี่ยจะเป็นเสียงเก้าอี้นะคะ นี่มาแล้ว ก็กล่องมาในสภาพดีมากค่ะ ทุกคน ไม่มีความเสียหายใดๆทั้งสิ้น กล่องมันโอเคมากเลยทุกคน มันปลอดภัยมาก ตอนแรกก็เขย่าดูแหละ เขาไม่ได้ใส่แบบว่ากระดาษกัน สิ่งของเคลื่อนนะเนาะ โอเค ก็อันนี้จะเป็น จอมมารต่างโลกกับบริวารสาวนักอัญเชิญนะคะ คือจะเป็นเล่ม 7 ถึงเล่ม 9 ที่เราสั่งไป เพราะว่าที่เรารีวิวไป EP แรกอะมันมีแค่ถึงเล่ม 6 ใช่ปะล่ะ อันนี้เราสั่งเพิ่มค่ะ คือเราสั่ง อันนี้เราสั่งไปตั้งนานแล้ว แต่ ไม่ได้สั่งในรอบงานหนังสือนะ แต่มันเพิ่งมาส่ง เราก็เลยตัดเป็นรอบงานหนังสือเลยแล้วกัน ไม่งั้นถ้าเรามาซื้อตอนงานหนังสือนะทุกคน มันหมดแน่นอน หมดไม่มี รักพิมพ์เป็นสำนักพิมพ์ที่สุดยอดแห่งการเติมของเลยนะคะ แตนแตนแตน เล่ม 7 เล่ม 8 แล้วก็เล่ม 9 ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นไม่แน่ใจว่าเล่มอะไรแล้วนะ น่าจะเล่ม 10 12 13 แล้วมั้ง ตอนนี้ไทยอยู่ที่เล่ม 9 นะคะ สภาพยังดีอยู่นะทุกคน น้องเลมน่ารัก ไม่แน่ใจว่าเนื้อเรื่องมันจบที่เล่มไหนนะ เนื้อเรื่องอนิเมะภาค2ยังไม่ได้ดูเลย ภาค2มันออกมาตอนนึงเปล่าวะ จำไม่ได้ ก็อันนี้เป็น3เล่มนะคะ สำหรับจอมมารต่างโลก แล้วก็อันนี้เป็นของสยามอินเตอร์ อันนี้น่าจะต้องแบบ สยามอินเตอร์ส่งอะไรมา หรือเราสั่งอะไรไปวะ อ๋อ ก็คือเราสั่ง Spy X Family เล่ม6ไป แต่มัน pre-order เขาบอกว่าจะจัดส่งตามทีหลัง เพราะว่า Spy X Family เนี่ย เขาจะจัดส่งให้วันที่ 22 เมษายนนะคะ เนื่องจากเหตุโควิด อันนี้เป็นใบเสร็จยืนยัน ว่าจะตามมา อันนี้ที่มาก่อนก็คือจะเป็น My Hero เล่ม 29 นะคะทุกคน โหเขาห่อหนามาก จะบอกว่าเพิ่งสั่งดาบพิฆาตอสูร 1-5 ไปนะคะ อ่ะ ก็คือเราเคยลงคลิป ซื้อ ดาบพิฆาตอสูรเมื่อตอนงานหนังสือเมื่อครั้งที่แล้วไปแล้วใช่ปะ ก็คืออันนั้นมันเป็นพิมพ์เก่า คือเราขายพิมพ์เก่าไปหมดเกลี้ยงแล้วทุกคนในชั้นหนังสือเราอะ เราก็ซื้อพิมพ์ใหม่แทน แล้วซื้อในโปรงานหนังสือเพราะมันลดราคาด้วยนะคะ เอา มันติดกับหนังสือทุกคน ไม่นะ อุ๊ย ต้องระวังนะคะ ระวังของชำรุด นี่มาแล้วทุกคน My Hero เล่ม29 คือแบบ อุ๊ย มันดีอะ เฮ้ย เรารอมานาน เฮ้ย มันต้องแกะ ใช่ มันต้องแกะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปจัดเข้าชั้นหนังสือนะคะ อุ๊ย เมื่อกี้คัตเตอร์เข้านิ้วไปนิดนึง แต่มันไม่เลือดนะคะทุกคน ก็ต้องระวังนะคะ สำหรับใครที่อยากอ่านจัดๆ แต่แบบไม่ระวังตัว เราแกะดูแบบ หลายๆคนจะคิดว่าเราไม่เก็บซองไว้ใช่ไหม ใช่ เราไม่เก็บซองไว้ค่ะ เราไม่ได้เป็น เขาเรียกว่าอะไร ดูแลหนังสืออะ เป็นคนไม่ค่อยดูแลหนังสืออะทุกคน อุ้ย ดูพรีเมียมมากทุกคนดูสิ Oh my gosh เสียงก็ค่อนข้างจะเบาเหมือนคนง่วงนอน สปอย ฟึบ โอเคจบ เย่ เดี๋ยวก็ ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้วันที่ 20 จะมีของมาส่งหรือเปล่า คือตอนนี้เราสั่งหนังสือไปหลายอย่างเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็รอของมาส่งอย่างเดียว พรุ่งนี้น่าจะเป็นของวิบูลย์กิจมาส่ง ก็เดี๋ยวเราถ่ายคลิป แกะให้ดูอีกทีนึงนะคะ อาจจะเป็นถ่ายตอนกลางวัน ไม่ได้ถ่ายตอนกลางคืนหรือเปล่า ไม่แน่ใจต้องดูก่อน อวดหน่อย อวดหน่อย ค่ะ ก็วันนี้ก็ มารีวิวเพียงเท่านี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะ เป็น สำนักพิมพ์วิบูลย์กิจแหละนะ EP หน้า งั้นไว้เจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ใช่ กลางคืน อันนี้อาจจะมาเร็วไป มาเร็วไปเร็วนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมาก เนาะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะจ๊ะ